เมืองปีศาจเมืองอันตราย
ไอ้ควาย
ขับรถมามาบ้านที่ปีศาจโอ้บ้านปีศาจเลยเหรอวะ
<chuckles>
เรามาเมืองที่ปีศาจเมืองอันตราย
ไอ้ควาย
วันนี้เราจะมาเข้าบ้านปีศาจกันนะครับวันนี้เราจะมาเข้าบ้านคนอื่นกันนะครับโอ้โหผมเจอกล่องเลยนะครับ อือหือมีของให้เก็บด้วยนะครับโอ้โหไม่มีอะไรให้ทำเลยดูเหมือนว่าหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนจะไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับ
อย่าพายดิสัส
ข้างหน้ามีสวิตช์ให้กดนะครับผมกดสวิตช์เลยนะครับ
วิน
เราก็สามารถเปิดประตูได้นะครับเราเข้าบ้านกันดีกว่า
น่าตบหัวไอ้เหี้ย
โอ้โหดูเหมือนว่ารถเราของเราเราจะเข้าไม่ได้นะครับมีเสามาบังนะครับ
เข้าไปไงวะเนี่ยเข้าไปไงวะเนี่ย
เฮ้ยวินเราต้องรื้อทุกที่นะเว้ยมันจะมีตังค์อยู่มันมีตังค์
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่อัวชอบรื้อ
โอ้โหเกมนี้อัปเดตไปไกลมากเลยนะครับเองร้องไปก่อน
เป็นหนีอ่ะ
ด้วยเสียงไม่เป็นไรเอ่ย
แบบ
ไม่ใครมีพายุ
กูยังไม่ออกกันอ่ะไอ้พวกมึงออกไปกันแล้วกูยังไม่ออกอันนี้อ่ะ
อือหือ
เออ
เฮ้ยไอ้คาไอ้ไอ้คาสันนี่โอ้หรือมัน
เอ้ามันไม่สวิตช์เหมือนกันเหรอโอ้โห
เข้าไปไงวะเข้าไปไง
เพลงเข้าตอนตีสามนะครับมึงไม่กดสวิตช์กันดิเอ้าเกมมันไม่เหมือนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันกันแบบการใช้พลังข้ามมิติเปล่า
เออโอ้โห Wi-Fi ตอนตีสามนะครับ เกมอัปเดตไปไกลมากเลยนะว่า
แล้วเขาจะทำต่อไหมอะ
ไม่รู้ดิอันนี้วันคริสต์มาสไม่ใช่เขาเพิ่งมาทำ
เออ
เอ้ยรอคนอื่นก่อนดิ
เปิดเลย
โอ้โหดูเหมือนว่าคนอื่นจะไม่มากันเลยนะครับนี่เปิดเลย ไอ้เหี้ยนี่รอไอ้เหี้ยเอ้ยเราเข้ามาสองคนไอ้ตัดออกก่อน ไอ้เหี้ยเราไม่ได้ไปกันสองคนด้วยเอ้าเราออกไม่ได้ด้วยโอ้โหปิดตาเฮ้ยเราโดนปิดตาเนาะโอ้โหดูมาเราเราโดนปิดตานะครับ ดูหน้ากูอ้าวไอ้เหี้ย โอ้โหแทงตายเลยนะครับผมก็เลยอยู่คนเดียวเลย
อ่ะแล้วกูไปเกิดที่อื่นเลยไอ้เหี้ย แหม
ที่ไหนอะ
โอเปิดสุด
นี่ไงนั่นไหนเห็นมันหน้าบ้านไหมเฮ้ยเฮ้ยดูมันดิ
ตามสีไม่โดดเลย
มันอยู่หน้าบ้านเราเฮ้ยโอโตแบ็กรู้ไหมเหี้ย
ไออิงอะ
อีมันไม่เล่นละ
ไปไม่ออกเกมแล้วเหรอ
หญิงเกิน
เบจิต้า
หญิงเกม
โอ้โหเราก็ถึงบ้านแล้วครับตอนตีสอง อือหือดูว่าบ้านของเราของเรามันจะน่ากลัวมากเลยนะครับโอ้โห
ยังไงวะ
คุณเห็นหุ่นยนต์ข้างหน้าไหมครับ
ตัวอะไรวะ เฮดดี้เหรอ
โอ้ยวิน มึงพลาดได้ไงเนี่ยเงิน อัวชอบหรือ
อืมรื้อเลย มันคือหุ่นยนต์อะแล้วเรามาพักมั้งไอ้เหี้ยขี้เกียจอ่านไอ้เหี้ยมึงอ่านให้ฟังหน่อยดิ
ถ้าเป็นถ้าเป็นมูเมนต์วะ
อุ้ย
แต่คอนดูน่ากลัวจังวะ
เราแอบมาค้นตังค์ปะเนี่ย
อัวชอบหรือ
เออมึงอยู่ในน้ำตลอดไปนะเว้ยโดนแดกกูไม่รู้ด้วย
เดินแดกกูไม่รู้ด้วย
อืมวัวขอลื้อเลยอุ้ยสครับ
เฮ้ย กู้เงิน
โอ้ระบบเกมแบบเปลี่ยนใหม่มากเลยนะครับอุ้ยเพลงจำเลขไว้นะครับ
ไม่เชื่อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ไอ้ควาย
โอ้เงิน
บทกวีของคาวาเซีย
อืมเก็บเลยโหเกมนี้ให้เราฟาร์มตังค์อย่างเดียวปะเนี่ย
เคโทไหนเหี้ยเจออีกแล้วตัง
โหเกมนี้ให้เราฟาร์มตังค์แน่ๆเลย
หัวชอบลือ
โอ้โห
ไหนตัววินวะ
เกมนี้ให้ให้ฟาร์มตังค์แน่ๆเลย กูลืมไม่หมดวันเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กูโดนแคมป์วิน
มันตามมาแล้วน่ากลัวยังเลย เฮ้ยเกมน่าเบื่อขนาดนั้นเลย
กูไปถึงก็โดนแคมป์เลย
มันเกมหาของปะเนี่ย
กูเริ่มไม่อยากเล่นแล้วไอ้เหี้ยเวอร์ชันใหม่อ้าว
โดนแดกแล้วอันเก่าทำไมวะอันเก่าก็เป็น Springtrap ไอ้แค่นี่คืออะไรตำรวจเหรอ
มีมีชื่อแท็บด้วยเหรอ
ก็เมื่อกี้ที่มึงเจอไงตอนแรกอะ
ชื่อแท็บไหม
อันเก่าอันเก่าเป็นเดอรินเอ้ยอันใหม่เป็นเดอรินไว้วิน
โอ้ย puzzle โอ้ย puzzle สวยขึ้น
ก็สวยเหมือนเดิมเลย
เอาสวยขึ้นจริง
ขอ
เปิดตัว
ๆโอ้ยเจอคีย์การ์ดแล้ว
เฮ้ยยี่ขังไปตัวแม่ง
อ๋อมันให้หา scrap มาเพิ่ง
วินหนีแล้วเนี่ย
กูขี้ยกูไม่อยากหาเลยพินกูกลัว
Listen up power แล้วอ๋อนั่นนั่นสิ
อะไรของพวกมึงเนี่ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยล่มสควิดเกมไม่ทัน
ลูกโป่งสควิดเกม
โอ้โห เกมมันสมจริงมากเลยเฮ้ยมันต้องรูดบัตรคีย์การ์ดก่อนอ่ะ
เอามองอ่าน
เออ เออมีรหัสด้วย
มันไม่มีอะไรในห้องนี้
ไม่ถูกห้าหนึ่งนี่ไงถูกอะมีอะไรบ้างนี่ไงได้ละ
มีสิตริง
กูกูเปิดของอ่ะ
บทกวีของคาวาเซีย
โอ้ไม่เห็นเพลงเลยว่าตัวโคตรดำเลยตัว
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ตกใจว่ะไอ้ดำ
ไม่เห็นรูดได้เลย
นี่ไงแล้วก็รูดแล้วก็เปิดไอ้ควายมึงไม่ดูอ่ะ แล้วเราโดนไล่ใช่ไหมเนี่ย มีอะไรเนี่ย สมุดกาวเซียไอ้เหี้ย
บทกวี
มึงดูดิมึงมีบลูไหมใช่ ไอ้ควายมึงขี้โม้ไอ้เหี้ย
กดยังไงไม่เห็นรูดได้เลย
เอ้าก็มึงบอกว่ามีบลูไม่ใช่
ก็มี
นี่ไงบลูอยู่ตรงนี้ไอ้ควายมึงขี้โม้
มัน ก็มันเขียนว่า acquire blue card แล้วอ่ะกูก็เข้าใจว่ากูมีแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
แต่กูมีบทกวีด้วย
ไม่พอ
บทกวีของคาวาเซีย
ไอ้เลิกเลิกหลอนดิ
บทกวีของคาวาเซีย
หาเสียพ่อมึง
ถ้ากูว่องกูว่องแล้ว
เอ้ยนี่ไง เงินเงินเงิน
พ่อของกูหันไปมองเลย
เงิน เงินหมดหรือยังเนี่ยเงินหมดหรือยัง
อะไรวะเนี่ยปริศนา
ยัง ยังไม่รู้
ปริศนาชวนคิด
ข้าไม่ชอบอุ้ยเงินอีกแล้วเฮ้ยอูชอบหรือ
ไม่มีบูการ์ดอ่ะเอออูว่าชอบลือ
กูได้แล้วนะบูการมันเขียน holding อะไรสักอย่าง
แล้วก็แวนเนี่ย
ออปชั่น
แล้วไอ้แล้วผีมันหายไปไหนล่ะ
กู
ติดอยู่ในห้องครูใหญ่มันติดอยู่ในห้องครูใหญ่เว้ย
กู
ฮะ
ติดอยู่ในห้องครูใหญ่
ติดได้ยังไงวะ
โอมเป็นคนขังมันเว้ย
<laughs>
ปีผนึกซากกระสือ
<laughs>
ไม่หนุกเลย
เบื่อเบื่อ
ไม่หาของอะไรกันดีๆวะไอ้ควาย
ก็กูหาอยู่
อืมอัวชอบลือเลยตอนนี้ ลื้อหมดแล้วนะคิดว่าลื้อหมดแล้วใช่ไหม
เนี่ย
กูว่ามันเพิ่มปริศนาเยอะไปเว้ย
เราเล่นไม่ไหว
เนี่ยไอ้นี่ไปไหนล่ะ
<laughs>
มันก็เป็นคนอย่างนี้แหละ
<laughs>
ไปไหนอะ
เออ ไหนอะ
ที่นั่นแหละ
กูเบื่อแม่งเลย
ไม่ใช่ ไม่เอา
แล้วสแคปเราเก็บพออย่างตอนเนี้ยมึงลองดูในกระเป๋าดิ
มีเจ็ดอันอะ
อีกอันหนึ่งอ่ะขาดอีกอันหนึ่งอ่ะไปหาแม่งดิ
ห้องนี้เปล่าวะ ห้องนี้เปล่า
อยู่ทุกห้องแหละ
หาไปหาแม่งดิ
Match the color What the fuck
เออทำดิกูอุตส่าห์ทำทั้งสองอย่างแล้ว
อะ
ได้ยัง
ไม่ สีแดงอะ
ก็ทำไปเรื่อยๆในไงเราทำเสร็จละมาโอเคกูกดทุกอย่างเรียบร้อยละไฟฟ้าติดทุกอย่างโอเค
ได้ Yellow Key Card แล้ววิน
ไปไปหาไอ้อมได้เลย ไอ้ที่มันนอนตายเหี้ยตรงนี้วะ
<laughs> ได้ยังอะยังอะ
อืม ทำไมมาทำมันโล่งอยู่วะเนี่ย
เออ
ในอัวชอบลือเลยกูไม่กลัวอะไรแล้วเพราะกูมันชอบลือ
โอ๊ย ชอบเลย
ขึ้นทำไมเนี่ยขึ้นทำไม
โอมวีนอมโอม
เฮ้ยวีนอม
ตัวละครในเกมดอ
พอง
อีต้องมาเล่นไอ้เหี้ย
นี่แหละ
โอ๊ยชอบรื้อเกมเหี้ยเนี่ย วัน วันนี้ฝันเห็นมิสเตอร์บีอีกแล้ว
ทำไมฮะเอา เออโดนวีนอมแดกเลย ไอ้เอ้ย
หมุนกูหมุนกูหมุนแล้ว
เอ้ยหนึ่งทับสี่นี่คืออะไรเนี่ยเอ้า
มาอย่าตามกู
ลองให้มันพาไปห้องผู้ปกครองกับไอ้เฮียนั้นไหม
<laughs>
มาดิ
บทกวีของคาวาเซีย
โอ้เปิดประตูดิ
<laughs>
มาห้องผู้ปกครองดิโอ้เปิดประตูดิปิดประตูได้เปล่าได้ปะ
ได้ดิ
ห้องผู้ปกครองไอ้น้อง
ต้องให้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 ผีสนใจมันนะให้ผี
เนี่ยห้องผู้ปกครองแล้วเนี่ย ไอสัตว์เอนจินใหม่เหี้ย
แต่ว่า <laughs>
เจอห้องผู้ปกครองเข้าไป ไอ้ควาย
หมุนไปแล้ว
เกมสร้างไม่เสร็จครับไอ้เหี้ยเจอห้องผู้ปกครองเลย ไอ้เหี้ยเกมแม่งหมดความสนุกเลย ห้องผู้ปกครองเลยตอนนี้ไอ้เหี้ย แล้วมึงหมุนอะไรเนี่ยอ๋อ กูก็ชอบลือ
ไหนว่าไม่เห็นมีที่หมุนเลยไหนว่าไม่เห็นกูหมุนอันหนึ่งเนี่ย
หมุนหมุนไงวะพี่
หมุนกวี
ต้องไปหมุนอีกอันปะอันนี้น่าจะไม่ได้
ได้ไงกูหมุนแล้วกูหมุนไปแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจออันหนึ่งละ
ไอ้เหี้ยมันให้ซ่อนอะไรเนี่ยแต่เราพาไปไปห้องผู้ปกครองไอ้
<laughs>
เอาไปเอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย
เรา ไม่อยู่คุยเลย
สงสารโอมอะ
ปล่อยแม่งดีกว่าเนี่ยมันไม่มีสายต่อเนี่ย
กูตามกูหน่อย
มัน มันก็ยังออกมาได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกวนตีน
เนี่ยมีห้องอีกห้องหนึ่งเนี่ยมีห้อง
ไปดิ
กูตามกูหน่อยดิ
ถ้า ถ้าเป็นตัวอะไรเราก็พาไปห้องผู้ปกครองไง
เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเออ
มีผีพาไปห้องผู้ปกครอง
เออมีผีก็พาไปห้องผู้ปกครองไงยากอะไรเราขอลื้อแบบอัวชอบลื้อขออัวชอบลื้ออะไร
เก็บเงิน
ท่านพ่อชอบหรือหรือชอบเลย
อันนี้ไงได้แล้วเนี่ย
โอ้เงิน เอออันนี้นะ ไหนวะ
บทกวีของเขาอะ
โอ้ยสีส้มก็อยู่สีส้มเฮ้ยอะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ย
<laughs>
เอ้ยอย่ามาแย่งกันดิไอ้มันจะออกกันเหรอ อันนี้มีพลังงานนะดิ อืม สีเหลืองเลยอืมเรียบร้อยไป save เลย เอ้า
จบแล้วเย้ ที่เนี่ย
คือมันให้ไปหาไอ้ผีเชี่ยนั้นปะ แล้วพาก็พาไปห้องผู้ปกครองหมดเลย
<laughs>